พีพี กฤษฏ์สุดกลั้นน้ำตา ร้องไห้กลางวงสัมภาษณ์ คุณแม่ป่วยหนักเข้า ICU คลื่นกำลังใจยังคงถูกส่งมอบให้กับครอบครัวอำนวยเดชกรอย่างต่อเนื่อง จากในทุกๆช่องทาง นับตั้งแต่นักร้องนักแสดงชื่อดัง พีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกร วัย 24 ปี ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา ขณะเดินทางมาร่วมงาน โค้กคิดเพื่อโลก กับขวดจากพลาสติกรีไซเคิล 100% หลังพูดถึงอาการป่วยของคุณแม่สุรีรัตน์ ทราบข่าวมาว่าคุณแม่ไม่สบาย พีพีตอบกลับว่า วันนี้และเมื่อวานครับ คุณแม่อยู่ที่ห้อง ICU คือคุณแม่เพิ่งกลับมาจากเที่ยวต่างประเทศ หลังจากนั้นประมาณ 2 วัน คุณแม่ก็เริ่มป่วยไข้ และทางครอบครัวได้ตัดสินใจพาท่านไปแอดมิทที่โรงพยาบาล และเหมือนว่าอาการมันเริ่มทรุดลง เลยต้องย้ายตัวเข้าห้อง ICU เมื่อช่วงเย็นวานนี้ คุณหมอแจ้งอาการมาว่าอย่างไร พีพีตอบว่า คุณหมอบอกว่าเหมือนจะเข้าข่ายเป็นโรค SLE ประมาณนั้นครับ ขั้นตอนการรักษาหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร คุณหมอได้แจ้งไหม พีพีตอบกลับว่า ตอนนี้ท่านยังอยู่ในห้อง ICU ครับ และก็ยังไม่ค่อยได้สติ ซึ่งก่อนที่พีพีจะเดินทางมาร่วมอีเวนต์นี้ พีพีก็เพิ่งจะได้ฟังการประชุมจากทางคุณหมอ เนื่องจากในเคสนี้มันค่อนข้างวิกฤต มันจำเป็นที่จะต้องมีการประชุมของทีมแพทย์หลายคน สิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุด พีพีตอบกลับว่า ก็เป็นห่วงครับ เป็นห่วงมากๆ อยากให้คุณแม่หายไวๆ จากที่เราได้ฟังการประชุมแล้วรู้สึกเบาใจขึ้นบ้างไหม พีพีตอบกลับว่า พีพีคิดว่าทุกฝ่ายก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ และพีพีก็เชื่อว่าคุณแม่น่าจะหายอาการดีขึ้น คือจริงๆ คุณแม่ก็มีสตินะครับ แต่ด้วยความที่อาการมันอักเสบขึ้นไปยังสมอง มันก็เลยทำให้ท่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อย่างเช่นเวลาพีพีพูดคุยกับท่าน ท่านก็จะยิ้มให้ พยักหน้าให้ ตอนนี้ต้องเช็คผลวันต่อวันหรือเปล่า พีพีตอบว่าจริงๆ ก็จะเป็นรายชั่วโมงครับ พีพีก็พยายามจะเช็ค และก็พยายามที่จะหาเวลาไปอยู่ตรงนั้นให้ได้มากที่สุด ทีมแพทย์ได้บอกอะไรกับเราไหม พีพีตอบกลับว่า มันก็ยังตอบไม่ได้นะครับ ว่าสุดท้ายแล้วอาการจะเป็นยังไง หรือจะเป็นไปในทิศทางไหน ซึ่งตอนนี้พีพีก็รอฟังจากคุณหมออยู่ แต่ก็เชื่อว่าเขาทำดีที่สุดมากๆแล้ว คุณหมอเต็มที่มากๆแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก www.sanook.com